เรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไม่ได้ ก็คล้ายๆกันครับอาการคล้ายๆกันกับเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรคล้ายๆอาการเดียวกันกับเรื่องของการผลิตที่ท่านอยากจะเน้นพึ่งจากต่างประเทศเข้ามาทำให้ท่านเดินทางเยอะทำให้ท่านอยากจะไปใช้เวลาอยู่ในต่างประเทศเยอะอยากจะเป็นเซลส์แมนอยากจะดึงในต่างประเทศขึ้นมาแต่ท่านไม่ค่อยต้องการที่จะผลักดันอะไรที่มันอยู่ภายในประเทศในการที่มันจะรองรับ มันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าการท่องเที่ยวของประเทศไทยกลับมายิ่งใหญ่มโหฬารแต่มันโฟกัส 80 กว่าเปอร์เซ็นต์โฟกัสอยู่แค่5จังหวัด เราไม่ได้สร้างสาธารณูปโภคที่จะทำให้คนเขาอยากจะไปให้มันมากกว่าแค่5จังหวัดนี้ ความเหลื่อมล้ำมันก็ขึ้นความเหลื่อมล้ำมันก็ขึ้น มันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าการท่องเที่ยว มาใน5จังหวัดนั้นกรุงเทพชลบุรี ภูเก็ตกระบี่เชียงใหม่ ประมาณนั้น แต่คนที่อยู่ในภูเก็ตก็ดีคนที่อยู่ในเชียงใหม่ก็ดีคนที่อยู่ในชลบุรีก็ดีคนที่อยู่ในกรุงเทพก็ดี เต็มไปด้วยเรื่องของขยะเต็มไปด้วยเรื่องของมลพิษเต็มไปด้วยเรื่องของมาเฟียเต็มไปด้วยเรื่องของยาเสพติดเต็มไปด้วยเรื่องของส่วย เต็มไปด้วยค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆผมอ่านแล้วครับเรื่อง Ignite Tourism Thailand ท่านบอก must do must eat must see เห็นด้วยหมด แต่ไปพึ่ง ให้ 20% ของ GDP ไปพึ่ง จากปัจจัยของนักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่กลุ่มแล้วลืม ว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยท่านไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีของคนที่มาท่องเที่ยว ที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำมันลดลง ในภาคของในเรื่องของบริการเน้นที่เรื่อง value add ไม่ได้เน้นของเรื่องปริมาณก็เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะพูดต่อไปว่าโอเคท่านพอจะเห็นภาพเรื่องของการเกษตรเรื่องของภาคการผลิตเรื่องของภาคบริการของการท่องเที่ยวว่าท่านอย่ามองแต่เรื่องที่ท่านต้องการจะให้มันเป็นบวกเรื่องที่มันจะเป็นแสงสว่างท่านต้องมองให้ครบรอบด้านท่านอย่าไปมองแค่ราคาไปดูคุณภาพชีวิตประชาชนอย่าไปมองแค่ปริมาณ มองเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าถ้าท่านมองแบบนี้ได้เนี่ยมันก็คิดผมก็คิดว่าปัญหามันก็จะทุเลาลง แล้วมันต่อไปต่อเนื่องครับอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแรงงาน อย่างเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของประชาชน3เรื่องนี้มันเหมือนเป็น support ที่ support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรก็ดีเรื่องของการผลิตก็ดีเรื่องของบริการก็ดีมันเป็นเรื่องที่ support ด้วยกันมา พอมาพูดนะครับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมขึ้นมาบ้าง ท่านนายกวันแรกผมได้ยินท่านนายกพูดบอกว่า เรามีปัญหาอยู่จริงติดระดับเชียงใหม่ติดระดับโลกอยู่จริงแต่ hotspot น้อยลงกว่าปีที่แล้วมันก็เป็นข้อมูลที่เป็นบวกๆแต่มันก็ไม่ครบรอบด้านอีกเหมือนเคย คือท่านนายกต้องเข้าใจนะครับว่าในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าท่านดูข้อมูลเนี่ยท่านจะเห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับไฟป่าในประเทศไทยเนี่ยย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2011 2012เนี่ยมันจะพีคขึ้นเดือนมีนาครับ มันจะพีคขึ้นเดือนมีนาพีคขึ้นเดือนเมษา แต่พอท่านไปดูผมเข้าใจว่าท่านไปดูเดือนมกราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ หรือไปดูของเดือนกุมภามันก็ลดลงเพราะว่ามันยังไม่ใช่เป็นช่วงพีคไงครับแต่คราวนี้พอผมไปตรวจสอบมา fact check ท่านนายกสักเล็กน้อยว่าจุดความร้อนต่อวันในภาคเหนือมากขึ้นในเดือนมีนาคม 2566 กับ 2567 ที่จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางผมได้ภาพนี้กลับมาครับ คือจุดความร้อนมันเพิ่มขึ้นในภาคเหนือถ้าท่านพูดเฉพาะแค่ในเชียงใหม่ในช่วง1เดือนนั้นในช่วงเดือนที่มันไม่มีมันก็ทำให้ท่านรู้สึกว่าเฮ้ยท่านได้แก้ไขปัญหาได้นะครับปัญหา PM 2.5 มันก็คงจะหายไปเพียงแต่ว่าท่านดูเวลามันผิดเวลาไปหน่อย มันผิดบริบทไปหน่อยว่าเห็นกี่ปีกี่ปีย้อนหลังไป10ปีท่านจะเห็นเลยครับว่ามันเริ่มพีคช่วงเดือนไหนของประเทศถ้าท่านดูให้ถูกจุดแล้วยอมรับข้อเท็จจริงตรงนี้ที่ผมได้ข้อมูลมาจากจิสด้าซึ่งก็เป็นหน่วยงานของรัฐบาลเองให้ทางสภาได้เช็ควิชาการเรียบร้อยแล้วว่าข้อมูลนี้ถูกต้องป่ะปรากฏว่าจุดความร้อนต่อวันในภาคเหนือไม่ได้ลดลงนะครับมันเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาของพี่น้องประชาชนเอาละถ้าท่านไม่อยากจะมาเถียงกันเรื่องนี้บอกว่าทำไมมันยิบย่อยอะไรขนาดนี้ สิ่งสำคัญและตัวเลขที่ท่านควรจะต้องดูที่ท่านต้องมาสะสางข้อเท็จจริงกันคือดูครับว่าผลกระทบของคนที่เป็น PM 2.5 ที่เป็นคนป่วยนั้นมันมากน้อยแค่ไหนในช่วงมกราคมกุมภาที่ผ่านมา 2 ล้านเคสครับเพิ่มขึ้นทั้งมกราแล้วก็กุมภา คราวนี้ถ้าท่านเห็นข้อมูลที่มันถูกต้องนะครับท่านฟังเพื่อที่จะตอบสนองท่านไม่ได้ฟังเพื่อตอบโต้ พอจะเห็นภาพไหม คือผมรู้สึกเหมือนกับว่าท่านฟังเพราะว่าท่านต้องการที่จะตอบโต้อะไรบางอย่างท่านไม่ได้ต้องการที่จะฟังที่จะตอบสนองซึ่งมันไม่ใช่เป็นภาวะผู้นำที่ดี ถ้าท่านเห็นตรงนี้ท่านจะรู้แล้วครับว่าเดือนมีนาหรือช่วง เวลาเมษาที่จะถึงนี้ท่านต้องเตรียมตัวอะไรบ้างในเดือนหน้าท่านจะทำอะไรบ้างในช่วง1ปีท่านจะทำอะไรบ้างปีหน้าท่านจะทำอะไรบ้างเพื่อที่จะให้ปัญหาแบบนี้มันหมดหายไปจากในประเทศไทยนะครับเรื่องของแรงงานนะครับขึ้นเป็นหย่อมๆท่านรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจง นะครับว่าเฉพาะโรงแรม4ดาว แล้วก็แค่ใน10จังหวัดใช่ไหมครับเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอาชญากรรมเรื่องของส่วยเรื่องของคอร์รัปชัน ผมแนะนำท่านอย่างนี้ดีกว่า ง่ายดี พรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้ได้ข่าวว่าท่านจะลงที่เกาะสมุยใช่ไหมท่านจะลงที่สุราษฎร์ธานีท่านลองไปแบบที่ไม่มีข้าราชการมาห้อมล้อมท่านอ่ะแล้วท่านลองไปถามดู ว่าที่แรงงานขึ้นแบบนี้มันขึ้นแบบเกสโนวาหรือเปล่าขึ้นแบบไม่ขึ้น เพราะว่าโรงแรม4ดาวมันเกิน400กันหมดอยู่แล้ว ใช่ไหมครับอันที่สองท่านก็ไปถามเลยว่าสมุยเนี่ยขยะได้แล้วผมเห็น itinerary ท่านแล้วว่าท่านจะไปดูขยะท่านจะไปดูเรื่องน้ำประปาอันนี้ก็เป็นเรื่องดีต้องขอชื่นชมท่านก็ ลองสอบถามดูครับว่าขยะที่มันสะสมมาเป็น40ปีเนี่ย 400,000 กว่าตันวันหนึ่งประมาณ150คนสมุยเขารับผิดชอบยังไงจากการที่ให้มันมีการท่องเที่ยวที่ท่านจะทำ festival ที่ท่านจะดึงให้คนก็มาเที่ยวกันเยอะๆโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงว่าไอ้คนที่มันอยู่เบื้องข้างหลังเนี่ยมันต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง